Good morning everyone นะคะวันนี้นะคะวันอาทิตย์นะคะช่องSukanya Travel England ท่องเที่ยวทำกินในถิ่นอังกฤษนะคะ ก็จะพาพี่น้องไปเที่ยวชมสวนผักอีกสวนหนึ่งนะคะ ในประเทศอังกฤษนะคะผักที่น้องเขาปลูกนะคะ ว่ามีผักอะไรบ้างเดี๋ยวเราก็ไปชมด้วยกันนะคะ
Mile, at Saxondale roundabout, take the second exit onto A.
ไปกันเลยค่ะ ค่ะชานเมือง โอ้ป่าข้าวโพด โอ้ข้าวโพดงามแท้
In a quarter of a mile, continue straight onto Kirk Lane B680.
Ruddington Linden Hall อ๋อโอ้หมู่บ้านใหม่ Oh, just building, yeah. Actually, yeah, to live here. Oh, I think she live here. Oh dear.
In half a mile, turn right.
เออดีค่ะหอดสวนผักแล้วเด้อน้องซื้อจังใดก็เฮ้อ
ชื่อดาวจ้ะ
ซื้อดาวเด้อเจ้าของสวนผักเบิ่งแม่นเบิดพี่น้องเอ้ยที่เพิ่นแม่นเบิดถือเอามีหมาผู้ใดล่ะ
เขาเอามาฝากเลี้ยงจ้ะ
โอ้ไม้นี่ขายนำบ่นี่เนียงโอ้พ่อใหญ่แอนดี้เพิ่นสิเฮ็ดเตามิ่งนั่นนะ
จ้าเขาขาย
เตาอันเพิ่นรื้อเตา electric ออกกันแหมเพิ่นสิเฮ็ดฟืนแบบนี้
เออมีขาย
โอ้ขายเรียกสิ sell wood
Big big, that one £70 for big
ป้า ด
tray, yeah.
ไม้ก็ขาย มันเฮ็ดเขียงเลยบ่เนี่ย
Delivered.
เพิ่นยัง
Home
Yeah.
with delivery.
บล็อกหนึงนี่บ่70ปอนด์อ๋อเพิ่นขายไม้นะพี่น้องเบิ่ง
You have to take it all out.
จ้า Take all out.
Take it all out.
Yeah, put in the
That's all right.
โอ้ถูกอยู่เด้70ปอนด์นะเนาะอันนั้นก็แม่นตินาง
จ้า
ไม้อิหยังไม้โอกติ
เป็นจ้าจ้า yeah.
เอานั่นล็อกเจ้าขายนะมันบ่
ฮะ
ล็อก brick นะขายจังใดนั่น
เออ
กระสอบ
โอ้นั่นบ่ได้ขายจ้ะ
อ๋อเออปาดเบิ่งเบิ่ง
เป็นสิบไม้
เหนียงรวยแล้วเหนียงรวยแล้วเบิ่ง
เลยจ้ะ
โอ้ยนี่เด้อเจ้าของสวนผักเด้อพี่น้องนี่นะคะ
ทำปีแรก
เศรษฐีดาวนะคะ ผู้ใดสนใจผักทักมาหายายอ้อยเด้อค่ะ พี่น้อง โอ้มีสุยางเอาโลดเบิ่งโอเค พี่อยากได้บักทั่วมีบ่ล่ะ
ไม่อยู่จ้ะ
เอาให้พี่โลนึงเด้อเนี่ย
เพราะว่าลูกค้าจอง
นี่เด้ได้บักทั่วเออเห็นนั่งกินเห็นนั่งกินตำบักทั่วอยู่ใส่หมู่บ้านตำบักฮงน่ะ
สวนหนึ่งจ้ะ
เออ
อยู่อีกสวน
เออเออ
Good, don't they?
นี่เด้อบักทั่วผักหญ้าบ้านเฮานี่โอ้ยพี่สิเอาไปกินข้าวปุ้นละค่ะ
โอเค
ป้าตำเรื่องเนี้ย
จ้ะ
hard
เยอะ
hard work ขยันแท้เบิ่ง บักแตงโมก็มีพี่น้องเอ้ย
จ้า
เบื้องน้องเขาคือปลูกเป็น
ตำลึง
คือปลูกเป็น
จ้าเพิ่งลงมา
ประสบการณ์เยอะมากเลยนะดู
เรียนยังไม่เยอะแตงโมมีลูกแล้วปะ
จริงแท้ อันพี่น่ะปลูกอหย่างวะเออปลูกใบแมงลักมันก็หายว่าไปกับดินไม่เคยได้กินจ้าต้น ซื้อของฝรั่งมันบ่แสบไหมเออเอาผักแมงลักให้พี่น้ำด้วยละ
จ้าได้จะเอาเท่าไหร่อะ
เอากำละ2 ปอนด์บ่
จ้ากำสอง
เอา3กำ
จ้า
จ้า
กำได้ไม่เอาไปครึ่งโลอะ10 ปอนด์
โอ้มันกินบ่ทันมันไก่มาเอาไม่กันเลยดอกเบิ้งมาละเบิ้ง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 พี่น้อง
อันนี้มันโดนแดดวันนั้น
โชว์โชว์หน่อยโชว์หน่อยเชิญที่สวนฟาร์มน้องดาวนะคะนี่นะคะสวัสดีค่ะ คนสวยนะคะ คนสวยเศรษฐีอันศรีสะเกษนะคะพี่น้อง <laughs> นี่ชะพูก็มีโอ้เนียงคือเก่งแท้เนียงฮะเก่งแท้เบิ้งหน้าบักอื้อกระปูเกิดพี่น้องเบิ้งเออผักบุ้งก็มีเบิ้งเบิ้งชะพูก็มีเบิ้งสุยางอ่ะแอนดรู She very clever มะระจีนอ่ะ บัวบกพาดใบบัวบกคืองามแท้ฮะงามแท้
จ้าทดลองปลูกแต่ว่าหนูปลูกปีที่
เฮ้อ ปลูกเม็ดบ่คือปลูกจังได
ปลูกเล่นๆอันนี้ปลูกไว้ทดลอง
เอาสิดีกว่า เอาแมงลัก2กรัมแล้วก็เอาโหระพา2กรัมเป็นสี่จ้ะ
ได้จ้ะ
เออเดี๋ยวกินเบิดพี่เมาไม่ดอกบ่อยากพี่หูมองแล้ว
ไก่เนาะ
เออ พี่ไม่อยากให้ส่งไปรษณีย์ย้อนหยังเพราะว่ามันบ่ได้เห็นแล้วมันบ่ได้แบบ
ใช่เพราะว่า
บรรยากาศ เออป้าดมะเขือเขาน่ะเมื่อนั้นได้เบิ่งอิหยังวะเบิ่งในยูในเฟซที่เนียงโพดนะว่าผู้ใดรักใบมะกรูดก็พี่ปะ
โอ้นั่นแหละ
โจรกระจอกใช่ปะ <laughs> โจรกระจอกแห้งรักหอดใบมะกรูดกันเนาะ
ถ้าขอก็ได้
เออ เออ ดูมะระน้องเขาน่ะเก่งมากเลยน่ะฮะโอ้ปลูกดีแท้เบิ่งไปสวนผักแล้วมันสะออนสิละไม่ถ้าไปสวนผักอะไม่ได้กินผักอะทีนี้แหละฉันจะได้กินแกงเห็ดแซ่บๆเบิ่งนี่ได้อจ้าพี่น้อง ยอดมะระก็งามจนเนาะเนียงเอามะระน้ำเด้อเนียงมีบ่
มะระโลมีจ้า
เออจะเอาไปทำแกงจืดจักสองหน่วยนี่ไหมจักบาทก็ซ้ำมันป๊าดปลูกจังได้พี่น้องเอ้ยฮะ <laughs> โอ้สะออนแท้
มันเหลืองแล้ว
เออ โอ้ต้องห่อถุงไว้เนาะ
จ้ามันที่มันร้อนมากมันโดนแมลง
เบิ่งเบิ่งเบิ่งคนเก่งคนขยันน่ะ
จ้าได้เก็บได้ผล
โอ้ยเขาปลูกจังได้เขาคือได้กิน เบิ่งพี่น้อง ถ้าขายเป็นกระถางนี่กระถางจักบาทละ
เออกระถางนอกหนูมีกระถางหนึ่งกระถาง
อ๋อนั่นบ่
จ้าถัง10 ปอนด์จ้า
อ๋อ
ถ้าหนูขายออนไลน์หนูจะขายถัง15
แมนต้องส่งเนาะ
จ้าส่ง
ป้าดพี่น้องเอ้ยไม่อยากสิเว้า พี่น้องเอ้ยสะออนหลาย เฮ้ย สะออน สะออนสะออนทางนี้พี่มันแก่แล้วบ่ โอ้มันฟอแล้วเนาะ เบิ่งพี่น้อง โอ้เก็บไม่ทันอ่ะ เออ
เพราะวันนั้นจะเก็บส่งให้ลูกค้าเลยกัน
โอ้ปลูกจังไดเบิ่งน้อง
แดดมันร้อนมากไง
ปลูกยังไงนี่ฮึ โอ้ยเบิ่ง
จ้ะปลูกในกระถาง
โอ้สุดยอด
ตัใบวันนั้นออก
ปลูกทุกอย่างเฮาก็บ่ต้องแช่เมล็ดมันบ่ปลูกลงดินเลยแม่นบ่
จ้าหนูปลูกลงอันนี้มันปลูกลงกระถาง
อันเม็ดแมงลักได้ปลูกแช่น้ำบ่
เออไม่ต้องแช่นะ
โอ้เขาปลูกจังได๋คือบ่ได้เกิดมีอ้อยปลูกบ่ได้กินพอต้น
หนูปลูกหนูไม่ต้องแช่น้ำนะมัน
เออเก่งแท้บ่อื้อก็บ่แช่น้ำมันบ่
จ้าไม่ต้องแช่น้ำเลย
ผักบุ้งพี่แช่น้ำ
ผักบุ้งก็แช่น้ำได้นะ
คืนหนึ่งบ่
เออแต่หนูไม่ค่อยได้แช่
เออ
โรยไปเลย
เออเก่งว่ะ โอ้สุดยอดเลยใส่ขี้ม้าพี่ใส่ขี้ม้าคือกัน
จ้าเหมือนกันใส่
เออ
มะเขือนะ
โอ้ยังมีขี้ม้าอยู่ใกล้บ้านเนาะอะไรก็ทำได้เนาะมีลูกสี่คนแม่เพิ่นยังเป็นสาวปิ๊งอยู่น่ะ
จ้าลูกสี่คน
โอ้ยพี่น้องเบิ่ง อันนี้มันไม่ใช่คะน้าอหย่างวะ
คะน้าเห็ดหอมแต่มันเริ่มคือเราตัดมาสี่รอบเลยไง
อืมขายจังไดล่ะ
โลละ10จ้ะ
อ๋อ
กำมาหา
เอาให้เอื้อย5 บาท
จ้า
อ่ะ
จ้า
ใบกะเพราขายจังไดคือกันบอกกำละสองบ่
จ้ากำละสอง
เอาให้เอื้อยอยู่สองอย่างละสอง
โอเคได้จ้ะ
เออ ไหนๆมาแล้ว พี่เป็นคนมัก อันนี้ มักผัก <laughs> โอ้ยเด้อใบกะเพราก็งามพี่น้องเอ้ยเบิ่งเบิ่งเบิ่งจะเป็นสะออนเด้อ น้องเขาปลูกเก่งแฮงคักเบิ่ง อิหยังกับอันนั้นเนาะเฮาลงทุนทุกอย่างเฮาก็ต้องเก็บให้มันได้
จ้า
เอาขนาด5 บาทเออ
ก่อนไงทันแรก
เออสุดยอดด้วยว่ะ
ก็หนูทำอีกสวนหนึ่ง
เออนี่งามแท้
จ้ะหนูปลูกอีกสวนหนึ่ง แต่ว่าอีกสวนหนึ่งก็ปลูกหลายอย่างด้วยไง
ใบกะเพราน้องค่ะ ไผตูแหล่ก็มีเด้อค่ะพี่น้องเอ้ย
ผัก
พี่ดมได้จักหน่อย
จ้ะกะเพราแดง
เออ
เห็นไหม
อืม หอม เอาแดงใส่ป่นน้ำได้บ่ล่ะ
ได้จ้ะ
เออเอาใส่ป่นน้ำ
ให้เนาะ
จ้ะ โทษเด้อ โอ้ยสะออนโหระพา ค่ะ เบิ่งน้องเก็บผัก นี่
จ้ะ
อืม นะ โอ้ไม่ค่ะ โอ้ประสบการณ์เขาน่ะ
เพิ่งทำปีแรกอันนี้ปีแรก
เออฮะวันนี้ปีแรกบ่
อันนี้ปีแรก
ฮะขนาดปีแรก
จ้ะอันนี้ปีแรกที่ทำใหญ่ๆมันไม่ใช่ของ
อืม แต่มันก็หวานอยู่มั้งเนาะมันหวานอยู่ดอก
จ้ะ มันหมดแล้ว
จีของนอกติ สะออนตำลึง งามมาก น้องเขาปลูกเก่งอ่ะพี่น้อง คนชอบปลูกเนาะให้จังใดได้ สวนผักก็ยังมีต้นไม้มีไผ่นะหมดเลย พี่ก็ซื้อไผ่ พี่ซื้อไผ่เขามาก่อนหนึงเท่าไหร่วะหา65 ปอนด์ ว่าได้กินพ่อนออยู่ไผ่ไอริสไผ่ทนหนาวน่ะ
โอ้ไผ่ตัวนั้นของไผ่อะไผ่ต้มหวานที่กินหน่ออะไร
เออเออเนี่ย นี่บอมันเป็นตะไงอยู่เลยพอเรามาในของพี่นี่ซ้ำนิ้วก้อย
เอาหน่อเข้ามาขายด้วยไง
บอ
เออปกติมันจะขายหน่อ
นอนละเท่าไหร่
ขายหน่อละ15จ้ะ
เฮ้าขายนี่นา15 ปอนด์
เออไม่ใช่ไม่ใช่เป็นแต่หน่อแต่ถ้าเป็นต้นมันจะแพงหน่อย
อ๋อ เออเดี๋ยวมันก็ออกเองแหละ
จ้าเดี๋ยวก็ออก
ของพี่พอได้บ่ได้ปีนี้บ่ได้กินดอก
ทดลองปีแรกไง
เออ
นี่ก่อน
อ๋อสวนผัก เออเนียงบ่เขือบ่มีบ่
You should go to the Thai festival.
Yeah, but she go
อันนี้ครึ่งโลพอดีเลย
เออเบิ่งบะเขือเพิ่นน่ะอ่อนๆพี่น้องเอ้ยไปร้านแขกอะได้กินแต่บะเขือเหี่ยว <laughs> ไปร้านเหี่ยวเหี่ยวก็เหี่ยวเบิ่งโอ้ซุปเนาะ
จ้า
อันนี้อีหยังนี่
อันนี้ฟักจ้ะ
ฟาดบกฟัก ประเทศใดนี่บกฟักนะ
ฟักอันนี้ของจีนนะ
โอ้
เป็นฟักของจีนเมล็ดจะแบบนี้
คือบอกฟักเนื้อมันเหมือนฟักบ้านเฮาบ่
จ้าเนื้อฟักฟักบ้านเราน่ะที่เอาไปแกง
โอ้ แกงจืดบ่
นี่แกงยุงแกง
ขายจังไดนี่
หนูขายโลละ8 ปอนด์จ้ะ
โอ้ อันนี้ก็สิบ่แม่น3 โลพุ่นบ่
อันนี้ประมาณ2 โลกับ400 กรัม
อ๋อ
จ้า
เออ
2 โล400 กรัมลูกใหญ่นะ
เออ
จะเอาไปแช่แข็งไว้
จ้ะ ถั่วพี่เอาโลนึงเด้อบักถั่วเด้อ
พอว่ะเนาะพอไหม
บ่ฮู้คือกันแหละบ่มันได้จะขีดก็เอาเท่านั้นล่ะก็คิดเอามีฟาร์มม้าเนาะเบิ่งปุ๋ยโอ้ยมันก็เป็นตะปูด้วยล่ะพี่น้องเอ้ย
โอเค จ้ะ
เบิ่ง ดู ปุ๋ยขี้ม้าเพิ่นอะ เบิ่งสิซูมให้เบิ่งพี่น้อง สุดยอดฝรั่ง แค่นี้ละจ้ะพี่น้องเบิ่งถั่วเนียงโชว์ถั่วแน่เนียงโอ้ยเบิ่งบักถั่วแม่ค้าเด้อพี่น้องเบิ่ง นี่ กำใหญ่ๆไม่ได้ฉีดน้ำเลยนะคะ
ไม่ได้ฉีดยาจ้ะ
ไม่ได้ฉีดยาด้วยมะระก็เบิ่งมะระพี่น้องเบิ่ง
จ้ะ
สดๆเลย
มาละ
คะน้าคะน้าก็ก้านใหญ่ๆเนาะเนียงเนาะ
จ้าปีนี้ไม่ค่อยใหญ่เท่าไหร่เพราะว่าตัดรอบแรก
คะน้า ขนาดรอบสี่แล้วยังสวยอยู่เลย
รอบสี่แล้วนะเนี่ย
เออเบิ่งโหระพาพี่น้องดู
จะรื้อออกหมดแล้วเนี่ย
นี่ ผักอีตู
จ้ะ
จักบาทละ
เอาพี่เอากะเพราสองกำนะอีกกำหนึ่งขาดอีกกำหนึ่งอันหนูตัดเลยนะหรือว่าไม่ไหนนะ
เออ
กะเพราเออเขียวเนาะ
ไม่กล้าลงไม่กล้าลง บักเขือใส่แล้วมันบักเขือ เอออย่าลงได้บักคีแล้วบ่เอาได้ปล่อยไปนี้ส่งไปให้ได้ <laughs> ไม่กล้าลงไปกะเพรา โอ้เลี้ยงตาเราเลี้ยงปงไว้ลงเออ บ่เป็นหยังบ่เป็นหยังบ่ทันได้ออกไป
โอเคอันนี้
ฟักจีนเหรอวะ
จ้ะฟักจีน
เออเนาะ
12อันนี้10 22
งามโพด
32จ้ะ
จ้ะให้บักเขือเอื้อยเด้ใส่แล้วบ่
จ้ะใส่ไปแล้วจ้ะ
อ่ะโอเค พยาย32 บาทพี่น้อง ถ้าอยู่อิหยังวะ ถ้า ไปร้านไทยบ่
เอานี่ไปกินไหมพี่ถั่วนี่กินเป็น
ถั่วอิหยังถั่วฟานเหรอ
กินเป็นปะ
พ่อใหญ่เอาอยู่บ่
อยู่ไรเด้อ กินเป็นเหรอ
พี่กินเป็นอยู่แต่พี่มีถั่วมีเอาไปขายซะน้อง
จ้า
เท่าไหร่ก็32 บาท
จ้า32เป็น
ได้ผักนะคะน้องกระแถมพ่อเบิ้งจากอีหยังสารพัดสารเพเบิ้งบักเขือบักแตงเบิ้ง32 บาทได้30ได้3กระสอบเบิ้ง <laughs> นี่เด้อแม่ค้านี่เด้อแม่ค้าใจดีด้วยยิ้มเก่งกันเองมาก
ค่ะ
เบิ้ง ไปเนี้ยปะ
จ้า
โอเค เบิ้ง แต่สะออนที่อย่างหนึ่ง หูมองแล้ว สวนเนี่ยพี่น้องแต่อันนี้สวนหนึ่งเบิ้ง เบิ้ง มีไม้มีฟืนขายด้วยเด้อพี่น้องผู้ใดสนใจเด้อ70 ปอนด์เบิ้งลังหนึ่งน่ะ
จ้า10 ปอนด์
อันไหนหั่นกับแม่ติเนี่ยที่ซับแล้วน่ะ
อันที่
สับแล้วน่ะบ่70 ปอนด์อ๋อดีตัวเขาบ่ต้องไปซับเนาะ
จ้า
70 pound
Sorry?
70 pound inside
Big one.
Wood.
Big ones.
Yeah, the wood.
Only chop already.
Yeah.
เอออยากเอาไป chop เองก็ได้
โอ้ยบ่เด้อค่ะ
That.
ผู้ใดเฮ็ดมีเครื่องกันบ่
จ้า
อ๋อมีเครื่อง ตัด
That's your job.
<laughs>
Chopping wood. I told you.
เอ อ
Big chop.
คนขยันเนาะ คนขยันอยู่ไสก็ขยัน เบิ่ง พี่เห็นเขามีมันเป็นฟุตพาสนะบ่ทางนี้เนี่ยเขาคือย่างไปเล่นอยู่
โอ้ข้างหลังมันเป็นทาง
อ๋อเบิ่งคอกม้า
The horse. Yeah.
อ๋อเบิ่งเบิ่งวิววิวสวยมากเลยพี่น้องเบิ่งซูมให้เบิ่ง อู้ดูบรรยากาศ เออ เบิ่งคอกม้า พี่น้องบรรยากาศ
Yeah,
Told her, but you won't be able to go back now.
Yeah,
เพิ่นเด้อ professional นะคะ อันนี้นะคะเจ้าของของสวนผักน้องดาวนะคะ วันนี้นะคะ ช่อง Sukanya Travel England นะคะท่องเที่ยวทำกินในถิ่นอังกฤษก็ต้องขอบคุณน้องดาวนะคะ เจ้าของสวนผัก ได้กินผักแซ่บๆบ้านเฮาเนาะ
จ้า
จ้ะ
มันก็จะ โอ๊ะกลับบ้านคือมันเหนื่อย ไม่ใช่มันร้อนอากาศอุ้ยยิ่งวันนั้นอะถั่วหนูมันพองเลยนะ
แมนมัน
มันเจอแดดสอง
อันนี้คืออย่างนี้
อันนี้เป็นไม้
กากไม้บดบ่
จ้ะ
เอามาใส่ผสมปลูกนะ
จ้ะหรือว่าเอาไปโรยตรงที่
ต้นไม้ตัวปลูกต้นไม้ก็ได้ปลูกดอกไม้
เอาไปโรยตรง
เขาขายจังใดนี่
หนูมีขายเป็นถุงจ้ะ
ขายถุงจักบาท
ถุงละ ตอนนี้มันประมาณ5 ปอนด์6 ปอนด์
อ๋อถุงใหญ่กระสอบนะ
จ้ะแต่มีข้างใน
อ๋อนี่
ดินหนูก็ขาย
อ๋อดี
จ้าดินเป็นถุงก็มีขายทุกอย่าง
โอ้ โอ้อันนี้ก็ขายดู อันนี้ this one อันนี้ดีก็ต้นใหม่ด้วยนี่เนาะ
จ้ะ
เบิ่งอันนี้ก็ขายกระสอบละ5 ปอนด์เด้อพี่น้องผู้ใดสนใจทักมาเด้อจ้ะทักมาหาน้องดาวได้เลยจ้ะดินก็มีขายดู
จ้ะ
โอ้ยคนอะไรดวงดีแท้ คนอีหยังคือดวงดีแท้เนี่ยมาอยู่หมองดีแท้
ขายขาย
เออ เบิ่งอันนี้ก็เป็นคอกม้า
คอกม้าจ้ะ
อันนี้เพิ่นใส่อิหยังนี่นางทางใต้นี่
พลาสติกอะจ้ะ
บ่
จ้ะ
โอ้นี่เป็นคอกม้า
จ้ะเป็นของม้ามันพลาสติกที่เขาให้ม้าวิ่ง
เออ โอ้มีจักโตอยู่ในนี่เนี่ย
ตอนนี้มีย้ายเขาออกไปหลายหลายตัวแล้วก็เหลือไม่กี่ตัวมั้ง
โอ้เอออากาศดีมากเลยพี่น้อง
อากาศเย็นดีนะ
เออ
แวะมาได้
โอ้โอ้
ทำส้มตำ
เออเด้อ
ได้ได้
โอ้เซ็กซี่เซ็กซี่ เออเออ
สุรินทร์ก็ไปศรีสะเกษ
มาจ้า <laughs> น้องดาว น้องดาวน่ารักมาก กลับบ้านกันเลยนะคะพี่น้อง จ้า ค่ะ โอเคนะคะ ตอนนี้ก็ได้ผักแล้วนะคะกำลังจะกลับบ้านนะคะพี่น้อง ก็ถ้าใครสนใจผักนะคะ ก็ทักมาหาน้องดาวได้ที่ในทักมาหาน้องดาวหรือว่าย้อยได้ในช่องนี้เลยนะคะ ผักเขาสดๆนะคะ แล้วก็ราคาเป็นกันเองมากนะคะก็ช่อง Sukanya Travel England นะคะ ท่องเที่ยวทำกินในถิ่นอังกฤษนะคะ ก็ต้องขอลาพี่น้องไปก่อนนะคะ แล้วก็ค่อยมาพบกันใหม่เร็วๆนี้นะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ รักษาสุขภาพกันเลยนะคะ
Take the next left onto Crawford Lane.
See you soon.